พี่น้องจ๋า ไปค่ะ
118 ความเร็วปัจจุบัน 1 ชั่วโมง 11
ปาดดอกนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี EP 2เตรียมตะกร้านี่ก็เมื่ออะไรจะพาพี่น้องมาใหม่เนาะพยายามเมื่อกี้ป้าเพิ่นบอกว่าเราเมื่อแล้วเราจะเข้ามา ตรงใหม่เนาะเมื่อกี้ไอออกมาจากนี่เนาะ ไปค่ะ วันนี้ไม่เห็นหน้า KPP แล้วจ้ะเพราะว่า เน้นเห็ดเลย ไป ป่ารกๆอย่างนี้ เห็ดเยอะ นะคะ ถ้าเบิ่งเด้อไอ้ก้าวไป สิมีบ่หรือว่าแค่ขี้คุย นี่จ้ะเอากระหกโผดดอกอุ้ยตกหลุมรัก โอ้นี่ไง นี่ไงคะ <laughs> มีจริงๆ แต่ว่ามันใหญ่เกิน ดอกมันใหญ่เกิน สองดอกนี่ก็เต็มตะกร้า แต่ตัวนี้ไอ้ว่าพอเอาได้ไหม โอ้ยขาไปแล้วจ้ะขาบ่ได้ เดี๋ยวอาจจะพาพี่น้องมาขึ้นเขาลูกใหม่เนาะเขาลูกนี้เนาะ เขาลูกเมื่อกี้นี้กลับไปบ่สุดหรอก มาดูลูกใหม่ว่ามันจะมีไหม ก็รกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ดอกแรก จ่อยจ้ะ คือบ่อวบคือข่อยเนี่ย ดอกแรกจ้ะ ได้นะคะ ขวัญตะกร้าใหม่ ตะกร้านี่นะ เบิ่งคือน้อยนะ แต่จุมากเลยนักแห้งคือกัน ฝ้าก็บึ้มบึ้มบึ้มอยู่ยักย่างไปไกลก็ย่านแล่นกลับมาบ่ทัน ฟ้าดีดีฝนฟ้าดีขนาด ฝั่งนี้ดอกบานไหม บ่คือดอกฝั่งพุ่นเนาะ ไปค่ะ เขาลูกนี่ เฮ็ดบ่ค่อยหลาย นี่จ้า ว้าว โอ้ยตาย พอดีคำ ไปค่ะ เอาลูกพุ่นบ่ค่อย work พี่น้อง กลับมาเขาลูกเดิมดีกว่า เขาลูกเล็กๆเต็มไปด้วยเห็ดเนาะ ผู้ หนาวบ่ฮะไปดู ตายตายตาย เมื่อยจ้ะโอ้ยเน่าเน่า เน่าน้องเน่า ได้เก็บเห็ดบนนี้ฟ้ามืดละ ฟ้ามืดเข้ามาแล้ว อย่าเพิ่งตกเถอะ ให้เก็บเห็ดแบบสะใจในท่อ เจ้าที่เจ้าทางจ้า พอจะได้เห็ดแน่กะ เนาะ เหมาะแบบอย่างอีเมีย ไปค่ะ นี่ ดอกเล็กๆน่ารัก แกงเนี่ยแบบว่าไม่ต้องย้ำเลย เกินปูดๆเลย อ่อนแล้วสวยมากคุณอีกดอกหนึ่ง เขานี่มีแต่เห็ดจริงๆเขาตั้งชื่อว่าเขาเห็ดเถอะเด้อ เบิร์นมานี่เต็มอีกนี่เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วมีดอกแบบ ตะปุติปิ แต่ว่า รถ3-4คันเข้ามากันเลยเด้อจ้ะ เลยเข้าข้างในบ่ แสดงว่ามีป่าที่สวยกว่านี้ นี่อีก เมื่อกี้กระพานตรงนี้บ่เห็น ฝนนี่ ฝนนี่ ดอกใหญ่แล้วค่ะ หุบเขาเห็ด หุบเขาเดิมนะจ๊ะเนี่ย เกือบบ่เห็น คือไอ้บอกเลยจ้ะถ้าว่าเป็นปลามอนเนี่ยมันจะหาง่าย
59
โอ้ยซีรีเอ้ย ว่าเสียงลงแล้วนะห้องใส่ขนาดแต่
แคลอรี่
ตกใจ
218 ความเร็วปัจจุบัน 1 ชั่วโมง 11 นาที
ปาดดอกนี่
44 วินาที
ผลึกพล่ำ โอ้ย มีความสุขอีกหนึ่งวัน นี่อีกดอกจ้า อันนี้สวยอันตรายจ้ะ นี่ อันนี้ก็สวยอยู่นะแต่เพิ่นถึก ทาก กินเล็กน้อย หาเห็ดนี่หาหมดมือก็ได้อะอีดีได้นี่ ไม่กินก็สร้าง ขอแค่ให้หา ก็มีความสุขแล้ว เอาพระสังกระจาย หัวรุด อุ้ยฝนก็อยากมา เฮ็ดก็หลาย เมื่อกี้ก็คือสิเศร้าแล้ว ฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง ไอ้เบิ่งจังหน่อยเดี๋ยวจะไอ้สิย่างออกไปละ พุ่นอีกดอก ไปบ่ได้ มาทางนี้ เฮ็ดก็หลายหลาย แม่นบ่นี่ คุณ แดดก็ออกมาแล้วเด้อจ้ะ มีแดดแล้วอ่ะ แต่ฟ้าไหม เบิ่งก่อนเด้อจังหน่อยเด้อ ตกก็ไม่ไหวนะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ อวบ อวบ โอ้แข็งด้วยนะ ขาแข็ง ดอกก็เดี๋ยวไปซ่อมเอา พุ่นอีกดอกพี่น้อง ถ้าสมมติว่าไอ้เมื่อเลยเนี่ยนะ ไอ้นอนบ่หลับดอกพี่น้องขณะเมื่อคืนเนี่ยนะ ไอ้มามื้อแรกเนาะ ขอเอาดอกนี้ก่อนเด้อ ไอ้มามื้อแรกเนาะ เต็มไปด้วยเห็ดอันนี้เลยแหละ เห็ดผึ้งไอ้ยังฟันหา มื้อใดสิเศร้ามื้อใดสิเศร้า เดี๋ยวจะไปแต่งเอา ไปค่ะ นี่ บ้าบ่บ้าก็ได้ฟันหาเห็ดขึ้นเอาเถอะ เนาะพี่น้อง อันนี้ไม่ได้เนาะไปค่ะ นี่ ขาหลอดๆอยู่นี่ไง นี่อีกสอง นี่อีกสอง เก็บอันนี้ก็มันเนาะพี่น้องเนาะเก็บอย่างเดียวเลย เป็นการเก็บทำเวลาด้วยฝนตกแบบนี้รีรอไม่ได้จ้ะ ถ้ามัวแต่ตัดขานี้ ไปบ่ฮอดใดเลย เนาะ เคียงฝน ไปสิไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออาย่านจ้ะ ย่านแล้วย่านแล้ว ดอกนี้งาม ไปไปไปวนกลับวนกลับ กลับนะจ๊ะ โอ้ย ตายตาย วนกลับจ้า ไปค่ะ ว้าว แต่ละดอก โพดพอ เบิ่งโอ้นี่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 โอ้ตายพุ่นอีกตายพุ่นอีก ตาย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  งัดงัด สวยมาก โอ้ โอ้ นี่อ้าวไอเหยียบ สิว่าตาเสือก็เสือด้วยจ้ะเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ไอบ่เห็นเหยียบมา ข้ามตัวนี้มาตัวนี้รอด รอดจากพระบาทขาน้อย โอ้ตัวรอดบ่ได้ซ้ำ นี่อีกดอก ว้าว ใช่ไหมนี่ พาดพี่น้องจ้ะ โอ้ยเน่าเน่าเน่า ดอก ป่านี้ไม่มีเห็ดมันปูเลยจ้ะ มีแต่เห็ดผึ้งล้วนๆอันนั้นเด้ อันนี้เน่า มีอีกไหม มีอีกไหม จ้ะ เริ่มจะหนักกระแปงแล้ว อาทิโต อดสอนอดสอน เถ่าแล้ว ไปค่ะ ป้าเพิ่งเห็นเห็ดชนิดอื่น อยู่ในเขานี่ เห็ดปวกเลยนี่ เห็ดปวกจ้ะ ไปค่ะ ว้าว สองกระปุกลูก แกงเนาะพี่น้องเนาะกรึบๆเนาะ ไปต่อ แนมดูพี่น้องเห็นปะ นี่คือ จะเดินไปหารถแล้วนะคะ ถ้าบอไปชวบทางอื่นนะ ถ้าฟ้าดินคือฟ้าดีขึ้นมาก็อาจจะชวบไปเขาตัวพุ่น นี่ค่ะ สองดอกนี่ เคยบอกด้วยจ้ะถ้าฝนตกนะบ่มีฟ้าก็บ่เป็นตาย่าน ถ้ามีฟ้านี่บ่ไหว เนาะ ไปค่ะ โอ้ยเมื่อย นี่ เขาจะมาหาแล้วจ้ะนี่ค่ะเนาะก็คงจะเป็น ผู้ชายคนเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องจ้ะ โอเคเดี๋ยวไอ้ก็จะวนไปหารถแล้วจ้ะ เนาะ ฟ้า เลื่อมอาย่านจ้ะ ไปค่ะ รอดสายตาพี่น้องจ้ะดอกนี้ สวยด้วยนะ ไปค่ะ ดอกนี้ก็รอดสายตา ไปจ้า ดอกนี้ก็รอดสายตา มาฟังนี่เสียงบ่ดังเลยจ้ะ บ่คุ้นเคยไกลจากรถแล้ว ว้าว ปลาทองทองทอง แม่นบ่นี่ แม่นบ่เนี่ยฮะ แม่น ไปค่ะ พี่น้องจ้าฝนหยุดแล้วจ้า อ้วนมาก หมาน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 อีดีมันนี่หมานแบบ หมดคำสิเว้า หลุดซ้ำโทษเด้อ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ขี้งัวขี้ควายขี้ช้างเนาะจ้ะอยู่นี่เขาเอิ้นขี้หยังนะ <laughs> ไปค่ะ พอไอ้ไก่สิย่างฮอดรถกะ ฝนกะเศร้าเด้ เพิ่นหยอกอายจ้ะ ใหญ่จังหน่อยบริเวณรถนี่แหละ เพราะว่าจะเต็มแล้วนะจ๊ะ ว้าวสองดอก พุงด้วยพุงด้วย เมื่อกี้เนี่ยอาจจะไปแบบ fast กับ furious fast and furious เลยแหละ เพราะว่า ความฝนเนาะ กลับมาใช้ชีวิตช้าๆอีกครั้ง หมุนค่ะทุกคนจ้า ค่อยๆหมุนไป นี่ค่ะ โพดโพเด้อเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาหาเห็ดนี่ไปโลดป่าแบบนี้นะ ไม่ผิดหวัง ป่าหกๆป่าลึกลับ โอ้ยพี่ขอนะหนูนะ ไปค่ะ เบิ่งทั่วก่อนเด้อ เพื่อมีอีกจ้ะ นี่ไง มีจริงๆด้วย สวยด้วยนะ เบิ่งข้างเทิงคือสีขี้ห้าย เบิ่งข้างใต้บัดนี้ ว้าว สุดยอดไปเลย อิหยังตกล่ะ อิหยังตก มีอีกไหม หาซอยอ่านนะพี่น้อง ตาอายบ่แม่นคนตาดี อุ้ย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  อายบ่แม่นคนตาดีเด้อจ้ะ ตาอายนี่ ตาแบบเขาเอิ้นหยังนะ ตามักถั่วเฮ็ดเอา ถ้าบ่เห็นหลายอีหลีเนี่ย อย่าหวังว่าสิเห็นเห็ด โอ้ย สวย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  มาสภาพใดนี่ มาสภาพสังกระจาย ไปกลับบ้านเรา ดีเด้อพี่น้องจ้ะ ผู้เห็นเห็ดบ่ได้หกจักเม็ดจ้ะ แต่แม่ใส่ไปเฮ็ดเวียกข้างในนี่ โนเวย์ช็อกโกแลต โอเค โอ้โห นี่อีก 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 ค่อยบ่พ้อ ค่อยบ่พ้อ ไม้แทงอีสิสัน ไม้แทงอีสิสัน ใส่ถุงอีกรอบนะจ๊ะ ไปค่ะ ความหก ความหก ความรก ไปค่ะ พี่น้องจ้ะ เต็มกระเป๋าแล้วจ้ะ กำลังจะกลับ โอ้ สองดอก สองดอก สองดอกจ้า พุ้นอีกหนึ่งนะคะ โอ้ อาจจะไปเลียบๆตามทางแล้วจ้ะ หลายแฮงแล้วเนาะ แล้วค่อยมาใหม่ นี่ได้บ่นี่ แก่แล้วจ้ะ เยอะกว่าป่านั้นอีกค่ะ อันนี้อีกกำลังออก มานมาก จักสิว่าหมานแบบไหนหมานแบบสุดๆ มันเยอะจริงๆพี่น้องจ้ะ โอ้เห็ดมันปู เดี๋ยว ไอสิพาพี่น้องมาเก็บใหม่นะคะ อาจจะเดินไปหารถแล้วนะ ตอนนี้ไอเต็มแล้วจ้ะ เต็มแล้วจ้ะ เต็มแห้งแล้วนะ พรุ่งนี้มาใหม่ อาจจะยับยั้งใจตัวเองได้ยังไง มาใหม่พี่น้องเนาะ เอามือตากก่อนเถอะ ฝานฝานแล้วก็ตากนะคะ ออกไปหาถนนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ย่านไอ้พ่ออะไร ไอเป็นคนที่มีกิเลสในเรื่องเห็ดจ้ะ กิเลสในที่นี้คือ ไอยอมเมื่อยเพื่อเพื่อน ไอสามารถที่สิแบกเป็นตันๆแบบนี้ซะ ถ้าไอเห็นนี่คือไอเอา ไอก็เลยตัดสินใจ ย่างออกข้างทางนี่ซะเนาะ ขนาดข้างทางได้นี่ ไปเถอะ นี่คือป่าหมานของไอนะคะ ป่าหมานที่มีความรก ระดับ 80 เดซิเบล ออกแล้วฝนก็มาพอดีเลย ดอก เห็ดบานน้อยมากป่านี้ มีไม่เยอะจ้ะ ส่วนมากจะเป็นเห็ด วันสองวันสามวันเนาะ อู้พี่น้องจ๋าเห็นบ่ นี่ สักเนี่ยมันพอดีเอา สุดท้ายเนาะ พูดอีกดอกพูดอีกดอกสองดอกสุดท้ายซะ ใส่กระเป๋ากางเกงเอา ขนาดว่า ตัดความโลภเจ้าของด้วยการ เขาเรียกยังนะ เอาตะกร้าใบเล็กๆแต่ก็เอาเข้ามาสองสาม ก็พอสำนั้นแหละอาย ขี้โลภ ส่งท้ายด้วยจ้ะ ดอกสุดท้ายสวยมากโอ้ขาสวยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปเก็บเห็ดผึ้งวันนี้มันเยอะแบบมหึมามากๆนะคะ เยอะจนไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ โพดโพยดีพี่น้องเบิ่งเอา จ้ะ โพดโพบ่พี่น้องวะ เต็มตะกร้านะจ๊ะเนาะ ไปค่ะพี่น้องจ้ะเอามาตากฝากกลับไทยจ้า
So, พี่น้อง tell me.
So happy enough for today ค่ะ ได้เยอะมากพี่น้องเอ้ยพอแล้วจ้ะ ไอคือเห็ดผึ้งเนี่ยไอยังได้บ่หลายเนาะไอก็จะตากตากตากแล้วก็เอาไปฝากพี่น้องอยู่ทางบ้านนะจ๊ะเนาะ โอเคสิ ว้าว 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 <laughs> so happy ค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะไอขออนุญาตไปก่อนนะคะ โอเคพี่น้องจ๋า เจอกันที่บ้านนะจ๊ะไอจะเอาไปทำความสะอาดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ลูกลูกลูก แล้วมื้ออื่นไอก็จะเอาพวกนี้นะมาทิ่มไว้คือเก่าด้วยจ้ะ ไอจะเอามาทิ่มไว้ในโคก ทุกครั้งถ้าไอเอาเมื่อตัดอยู่เฮือนจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Tell me, it's the first time that you get so many bullets.
Yes, yes. นะคะ วันนี้ก็ได้หนึ่งตะกร้าเต็มๆ แล้วก็อีกหนึ่งกะละมังพี่น้องจ๋า มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เบิ่งจ้ะ โพดโพ เบิ่งดอกนี่ อุ้ย ฝนตก โพดโพดอกนี่ ซ้ำแขนอายนี่ อันนี้ก็จะทำกินนะคะ อันใหญ่ๆนี่เนาะ นี่ค่ะ นี่ โพดโพอีหลีพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะ สุดยอดไปเลย อบสองเครื่องทำงานหนักมาก ทุกวันจ้ะ เพื่อที่จะได้เห็ดเอากลับให้พี่น้องทางไทยกินเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ